ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงแพ็คใหม่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันจันทร์นะครับ รวมไปถึงการแจกทองฟรีจากอีเวนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะทุกคนก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคน เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันจันทร์จะมีเพิ่มเข้ามา1แพ็คก็คือแพ็คของ National Team Selection ของทีมชาติฝรั่งเศสครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยคิลิยัน เอ็มบัปเป้ครับทุกคน อุสมานเดมเบเล่นะครับ อุปาเมกาโน่ทุกคนชูอาเมนี่นะครับ ลูคัสเฮอร์นันเดสทุกคน ราบิโอนนะครับ แล้วก็เป็นโคโลมวนนี่ครับทุกคน โอลิเวียชิรูนะครับ อิบราฮิมาโคนาเต้ทุกคน เบนจามินปาวา และก็มาคัสตูรามนะครับ อันนี้คือ 11 นักเตะทั้งหมดที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันจันทร์ 9 โมงเช้านะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับ ที่สื่อต่างประเทศได้ทำการประเมินคร่าวๆมานะทุกคน เริ่มที่คนแรกนะครับเป็นในส่วนของเบนจามินปาวานะครับมาตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคน เวลตันอยู่ที่ 93 และเมื่อ boost อยู่ที่ 95 เลยนะครับ ต่อมาคนที่ 2 เป็นมาคัสตูรามทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับ เวลตันอยู่ที่ 93 และเมื่อ boost อยู่ที่ 96 เลยนะทุกคน และต่อมาคนที่ 3 นะครับ เป็นอิบราฮิมาโคนาเต้ทุกคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับ เวลตันอยู่ที่ 93 และเมื่อ boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับ และต่อมาคนที่4คนเป็นในส่วนของโอลิเวียชิรูนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนเวลตันอยู่ที่ 93 และเมื่อ boost อยู่ที่ 96 เช่นกันนะครับ คนต่อมาเป็นอาเดียนราบิโอทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับเวลตันอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับทุกคน คนต่อมาเป็นในส่วนของลูคัสเฮอร์นันเดสทุกคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับ เวลตันอยู่ที่ 94 และเมื่อ boost อยู่ที่ 97 เช่นกันนะครับ คนต่อมาเป็นส่วนของโคโลมวนนี่ครับทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ 97-98 เลยนะครับสำหรับโคโลมวนนี่นะครับ คนต่อมาเป็นไดโยอูปาเมกาโน่คนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับเวลตันอยู่ที่ 95 และเมื่อ boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับสำหรับไดโยอูปาเมกาโน่ และคนต่อมานะครับเป็นในส่วนของชูอาเมนี่ทุกคนเป็นตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า DMF นะครับเวลตันอยู่ที่ 96 และมาบูทอยู่ที่ประมาณ 98 เลยนะครับสำหรับชูอาเมนี่ และคนต่อมานะครับคนเป็นอุสมานเดมเบเล่นะครับมาตำแหน่งของปีกขวาครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ 96 นะครับและเมื่อบูทอยู่ที่ประมาณ 99 เลยนะครับสำหรับอุสมานเดมเบเล่ปิดท้ายด้วยประธานเป้หรือว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวบ้าทุกคนเวลตันอยู่ที่ 97 และเมื่อบูทอยู่ที่ประมาณ 100 เลยนะครับสำหรับ คิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับนักเตะทั้งหมดที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับสำหรับแพ็คของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อีเวนต์การแจกทองฟรีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในวันจันทร์ก็คือ Challenge Event ของเจลีนะครับวันนี้ก็มีการแจกทองฟรี 50 ทองกันเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลเท่านี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ